สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาวินฟาร์มครับผม มื้อนี้บ่าววินมาเปิดคลิปอยู่หนองคือเก่าครับผม มาเบิ่งกบ บ่าววินเพิ่งเอาอาหารให้มัน มาเบิ่งกบกินหัวอาหาร เสียงฮ้องอบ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  มื้อคืนนี้ฝนตกครับพี่น้อง บ่ได้ไปกรีดฮอดยาง ฝนตก ข่าวว่าพายุเข้าว่าซั่นเด้ ครึ้มเบิดมื้อนะมื้อนี้ <coughs> ก็มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศยามแลง อากาศครึ้มครับ ฝนตก ให้อาหารกบ อาหารปลาเพิ่งเสร็จ ก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิป กินอิ่มแล้ว หางว่ากระหมอกแกแม่อยู่ มื้อนี้ป้าข้างบ้านเพิ่นบอกว่าตอนแลงจะมาเอากบว่าซั่นว่า ไปผัดเผ็ดว่าซั่น เพิ่นว่าจักสี่ห้าโตว่าซั่น บ่าววินก็เลยเกลี่ยก่อน แล้วก็ให้อาหารมันก่อน แล้วค่อยจะจับ ก็มีคนมาซื้อเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับผม เรื่องกบ แต่ว่าปลานี่มันยังบ่ใหญ่ก็ยังบ่ได้ ปลานี่ก็ให้อาหารไปเรื่อยๆ ก็ว่าใหญ่บ่ มันก็ใหญ่อยู่ประมาณ 3 นิ้วกว่า แต่ว่ากบเฮาก็ไปเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆ ปีนี้ยังบ่ปานใดครับ บ่าววินเริ่มเฮ็ดปีแรก แต่ว่าปีหน้าว่าจะเฮ็ดแบบให้มันหลายกว่านี้ จะปล่อยออกไปข้างนอกเลย ให้มันแบบอยู่ข้างนอกแบบตามนั้นเลย จะกั้นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อก เพราะว่าเอากบน้อยมาเลี้ยงแล้ว ตัวใหญ่ก็จะจับออก ให้มันอยู่ส่วนตัวใหญ่ ตัวน้อยส่วนตัวน้อย คันอยู่นำกันมันจะกินกันคือไอ้ที่บ่าววินเลี้ยง เอามาลง 600 บ่าววินคิดว่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 300 แล้วมั้ง ครึ่งต่อครึ่ง เรื่องกบนะ กินกัน กินกันขาขาด แขนขาดก็มี มันก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง งัวฮ้องคักฮ้องแน่อยู่นะพี่น้องเอ้ย โมโมโมอยู่งัวก็ได้ กบนี่ก็ใส่ประมาณห้าหกโต เจ็ดโตโลพี่น้อง ก็บ่โตใหญ่คือเขาเจ้าเลี้ยงในอันบ่อซีเมนต์ บ่อนั้น เฮานี่เฮาเลี้ยงตามธรรมชาติ เฮาปล่อยมันก็เลยอยู่ประมาณนี้แหละ กบน้อยมาปล่อย 1,000 จักหายไปทางใด ไปปล่อยออกไปหมดแล้ว อยู่หนองนอกข้างนอก <laughs> แล้วแต่มันจะไปทางใดแหละ กลายเป็นกบธรรมชาติไปแล้ว บ่ได้ให้อาหารเลย กบน้อย 1,000 เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเอาใหม่ เริ่มเลี้ยงใหม่ เฮ็ดแบบระบบการจัดการให้ใหม่ ให้ดีๆ เลย ก็จับมันได้อยู่ดีพี่น้อง เพิ่งใกล้ๆ นะ เกาคางเล่น ลูบหัวเล่นได้อยู่ บางตัว แต่ว่าปานแดงหายไปไสบุ นี่พี่น้อง ก็มาโยนอาหารไว้ แผ่นพลาสติก แผ่นไอ้โฟมนะ ลอยน้ำ มันก็มางอยกิน ส่วนข้างหลังเนี่ยอาจจะแคระแหน่ แต่มันตัวใหญ่ข้างหลังนะ ลองมาดูว่าบ่าววินจะจับเป็นมันได้ บ่ได้เล่นมันโดนแล้วเด้ ด้านโซนด้านหลัง อยู่ฝั่งนั้น ตัวนี้มาแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ไปแล้ว ข้างหลังน่าจะแคระอยู่ บ่ค่อยได้เล่นมันเลย หมอบอยู่นี่ เอาไหม ไปกะ แต่ผิดแต่เฮาเอาหัวอาหารมันซื่อๆ ที่จริงมันก็เป็นกบธรรมชาติอะพี่น้อง ผมว่านะ แค่เฮาเอาหัวอาหารให้มัน คือกลายเป็นกบเลี้ยง เลี้ยงแบบธรรมชาติ ปลาก็โอเคอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่ดีอยู่ ถ้าเบิ่งว่าปีใหม่สิพอได้ขายบ่ เพราะตอนนี้อะเบิ่งแล้วบ่าววินว่ามันน่าจะ 3 นิ้วกว่าอยู่ ปลานิลน่ะ เพราะบ่าววินโยนหัวอาหารให้มันจะโดดขึ้นมากินแบบอันนั้นอยู่เด้ มันขึ้นมากินแบบ ตีอันนั้น ตีน้ำใหญ่อยู่เด้ เฮาเบิ่งจั่งซี้มันบ่ค่อยเห็น มันเห็นตั้งแต่ปลาทับทิมเนาะ ขนาดปลาทับทิมยังถือว่าใหญ่อยู่ 3 นิ้วกว่าอยู่ นี่กบ กบน้อย นี่ตัวบ่ใหญ่ตัวน้อยนะ เกาคางมันแหละ เฮากินไปปุ๊บมันก็มาใหม่นะ เฮาก็ดึงมันมา มันก็มา เล่นไปจั่งซี้มันก็เพลินนี่พี่น้อง เข้ามาสวนแล้วบ่อยากออกเลย มาเบิ่งกบเบิ่งปลา แถมบรรยากาศดีนำ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววินจับกบให้เพิ่นก่อน เพิ่นจะไปผัดเผ็ดว่าซั่น อย่าว่าบ่าววินเด้อ เลี้ยงกบแล้ว เล่นกับกบแล้ว จับไปให้มัน จับมันไปให้เขาเจ้าผัดเผ็ดกิน อันนี้มันเป็นอาหารของเฮาครับ คันบ่นั่นเฮาก็บ่ได้กินเนาะ คันบ่จับมันมาเฮ็ดอาหารเฮาก็บ่ได้กิน เฮาก็หิว มันเป็นวัฏจักร เป็นธรรมชาตินะ ครับผม เดี๋ยวบ่าววินจับกบให้เพิ่นก่อน นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ผลผลิตจากฟาร์ม บักพริก กบ เห็นบ่ สี่ตัว ได้อยู่ประมาณ 7 กับ 8 ขีด ที่เพิ่นสั่ง โอเคพี่น้อง นี่กบ เดี๋ยวไปส่งเพิ่นก่อน ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวส่งกบเพิ่นก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ